ครับ
ทีนี้เดี๋ยวเราพาไปแลกกันแค่ภูเก็ตกันมั่งค่ะ โดยบรรยากาศการรับสมัครการเลือกตั้งซ่อแบบแบ่งเขตที่ภูเก็ตแรกตะวานนี้นะคะ ก็คึกคักเหมือนกันค่ะ มีว่าที่ผู้สมัครทางพรรคการเมืองเก่าพรรคการเมืองใหม่นะคะ รวมไปถึงผู้ที่เดินทางมาให้กำลังใจก็มากันนัดเนียนเลยค่ะ โดยบรรยากาศการเปิดรับสมัครเลือกตั้งซ่อๆทั้ง3เขตของจังหวัดภูเก็ตนะคะที่บริเวณห้องประชุมชั้น1ห้องประชุมจังหวัดภูเก็ตศูนย์ราชการจังหวัดภูเก็ตแรกตะวันนี้เป็นวันแรกค่ะตามที่กกต.กำหนดวันรับสมัครก็คือวันที่3ถึง7เมษายน66นี้บรรยากาศโดยทั่วไปก็คึกคักกันเลยทีเดียวค่ะมีผู้สมัครจากพรรคต่างๆนะคะที่มีการประกาศตัวก่อนหน้านี้เดินทางมาถึงสถานที่รับสมัครก่อนเวลา
อืม
8:30 นกันแล้วค่ะทำให้มีเวลาในการตรวจสอบเอกสารหลักฐานนะคะเพื่อความเรียบร้อยแล้วก็ครบถ้วนซึ่งเมื่อผู้สมัครเนี่ยเดินทางมาพร้อมกันใช่ไหมก็ต้องมีการจับฉลากลำดับการจับหมายเลขประจำตัวค่ะโดยว่าที่ผู้สมัครบางพรรคนะคะก็ได้เดินทางมาจับจองพื้นที่ตั้งแต่แรกวันเย็นของวันที่2นู่นแล้วนะ
อืม อืม
ขณะที่แรกตะวันนี้ค่ะซีซั่นของการรับสมัครก็ถือได้ว่าผู้สมัครเนี่ยค่ะมีการเดินทางมาด้วยรถซ้ำลอแล้วก็รถโพทองนะคะ
โผทอง
นั่นแหละเป็นรถทองที่ของภูเก็ตค่ะขณะเดียวกันค่ะ
ครับ
ช่วงเช้าของแรกตะวันนี้มีปัญหาฮิตหนึ่งก็คือมีกระแสไฟฟ้าขัดข้องก่อนเวลารับสมัครนะคะแต่ว่าเจ้าหน้าที่กกต.เนี่ยเขาก็ได้ใช้เครื่องเสียงแบบไร้สายในการแก้ปัญหาในการใช้อธิบายให้ว่าที่ผู้สมัครได้เข้าใจกระบวนการว่าขั้นตอนการรับสมัครผันพรือแล้วก็เป็นไปตามระเบียบของกกต.ค่ะพร้อมทางมีการเน้นย้ำค่ะผู้ที่เดินทางมาให้กำลังใจคือกองเชียร์เนี่ยจะต้องไม่มีการใช้เครื่องมหรสพในการแห่หลังจากที่เสร็จสิ้นการรับสมัครแล้วนะก็เป็นไปตามระเบียบการเลือกตั้งนั่นเองค่ะ
อืม ครับนอกจากนี้นะครับท่านณรงค์วุ้นซิ้วนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตก็ได้เดินทางมาเยี่ยมให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานซึ่งบรรยากาศถือว่าคึกคักอย่างมากเนื่องจากผู้สมัครจากพรรคใหญ่พรรคเล็กพรรคการเมืองไม่นะครับผู้สนับสนุนเดินทางมาให้กำลังใจกันคึกคักว่าปีอกร่องแล้วเรียงว่าส่วนผู้ที่นำเอกสารมาไม่ครบถ้วนนะครับจะกลับไปเปลี่ยนให้ครบและมาสมัครใหม่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ ก็ถ้าไม่ครบอีกถ้าไม่ครบก็ไม่เลยก็ต้องทัดไป
นั่นแหละ
นะครับ